จากข่าวที่มีคนไข้ท้องเสียนะครับ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะครับ มีการฟอกไตนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีการตัดนิ้วมือนิ้วเท้านะครับ ซึ่งจากรูปจากรูปจากข่าวนะครับ มีการมีบริเวณเนื้อตายที่ปลายมือปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับ ลักษณะนี้นะครับทางการแพทย์เรียกว่า Peripheral Symmetrical Gangrene ครับ คือมีการเนื้อตายที่ปลายมือปลายเท้านะครับ สาเหตุนะครับ ถ้าจากข่าวเนี้ยนะครับ สาเหตุที่เกิดขึ้นจากคนไข้รายนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ที่มีที่มีภาวะท้องเสียแสดงว่านะครับ แสดงว่าคนไข้รายนี้น่าจะมีการติดเชื้อทางเดินอาหารเป็นหลักนะครับ เมื่อมีทางเมื่อมีการติดเชื้อทางเดินอาหารเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งจากข่าวก็ มีการเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีการฟอกไตเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ สาเหตุของคนไข้รายนี้นะครับ ซึ่งจากข่าวเนี่ย น่าจะมีภาวะการติดเชื้อทางเดินอาหารนะครับ แล้วก็มีการ ติดเชื้อทางกระแสเลือดร่วมด้วยนะครับ เมื่อมีการติดเชื้อทางกระแสเลือดร่วมด้วยเนี่ย ภาวะที่ทำให้เกิดไตวายนะครับ แล้วก็ภาวะที่ทำให้เกิด เนื้อตายที่บริเวณปลายมือปลายเท้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วต้องมีภาวะติดเชื้อทางกระแสเลือด แล้วก็มีภาวะ septic shock ตามมานะครับ เมื่อมีภาวะ septic shock เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เลือดจะไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่เพียงพอนะครับบริเวณโดยเฉพาะเอาอวัยวะส่วนปลายนะครับ อวัยวะส่วนปลายที่ เมื่อเกิด การ เลือดไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะส่วนปลายไม่เพียงพอ ถ้าไปที่ไตไม่เพียงพอก็เกิดทำให้ไตวายเกิดขึ้นนะครับ แต่นะครับ ในคนไข้รายนี้เมื่อมีเมื่อมี การ เนื้อตายบริเวณปลายมือปลายเท้านะครับ แสดงว่านะครับ แสดงว่า เลือดไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าไม่เพียงพอนะครับ สาเหตุหลักๆที่เลือดไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าไม่เพียงพอแล้วทำให้เกิดเนื้อ ทำให้เกิดปลายมือปลายเท้าเกิดเนื้อตายเกิดขึ้นถึงขั้นต้องตัดนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองสาเหตุหลักๆนะครับ สาเหตุแรกนะครับเกิดจากภาวะที่นะครับเลือดไปเลี้ยงบริเวณปลายมือปลายเท้าไม่เพียงพอแล้ว หลอดเลือดเกิดการหดตัวนะครับ เมื่อหลอดเลือดเกิดการหดตัวออกซิเจนไปเลี้ยง เนื้อเยื่อปลายมือปลายเท้าไม่เพียงพอก็เกิดภาวะเนื้อตายเกิดขึ้นนะครับ สาเหตุที่สองนะครับ ถ้าจากสาเหตุนี้นะครับ ก็เกิดจากสาเหตุเมื่อเกิดจากการอุดตัน หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าไม่เพียงพอนะครับหลอด เกิดการอุดตันจากสาเหตุอะไรก็เกิดโดยส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่สาเหตุหลักๆนะครับ เกิดจากภาวะลิ่มเลือดนะครับไปไปอุดตันหลอดเลือดส่วนปลายที่ไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าไม่เพียงพอ ลิ่มเลือดนี้นะครับ โดยโดยหลักๆแล้วนะครับ ส่วนใหญ่สาเหตุมาจากภาวะที่เรียกว่า disseminated intravascular coagulopathy คือ เมื่อมีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับทำให้เกิดการติดเชื้อทางกระแสเลือดทำให้เกิดภาวะ septic shock นะครับ ร่างกายนะครับ ก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่า ดี ไอ ซี เกิดขึ้น ตัว ดี ไอ ซี นะครับทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือด เป็นลิ่มๆนะครับ เมื่อเกิดการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติเป็นลิ่มๆเกิดขึ้น ลิ่มเลือดเนี้ยก็จะไปอุดตันอวัยวะส่วนปลายโดยเฉพาะปลายมือปลายเท้านะครับทำให้ทำให้ปลายมือปลายเท้า หรืออวัยวะส่วนนั้นเนื้อเยื่อส่วนนั้นเกิดภาวะขาดออกซิเจนทำให้เกิดนะครับทำให้เกิดเนื้อตายเกิดขึ้นนะเขาที่เขาเรียกว่าภาวะเกิดกับภาวะ gangrene นะครับ ดังนั้นในคนไข้รายนี้นะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะ ที่ทำให้เกิดภาวะ peripheral นะครับ symmetrical gangrene นะครับสาเหตุก็เกิดจากสาเหตุที่มีการติดเชื้อทางเดินอาหารนะครับทำให้เกิดการติดเชื้อทางกระแสเลือดนะครับทำให้เกิดภาวะ septic shock และเกิดภาวะ ดี ไอ ซี ตามมานั่นเองนะครับ